ขออนุญาตครับ
82,000
82,000 บาทเนาะครับแม่ลูกคู่นี้ครับ 82,000 บาทนะครับลูกที่เท่าไหร่ครับพ่อ ลูกที่สองนะครับลูกผูครับผมลูกยังครับ
จักแล้วบาทนี่ ผมว่าได้ถามเขา
นี่บ่ได้ถาม 82,000 บาทนะครับลูกแม่ลูกครับผมลูกสองนะครับลูกนี่ประมาณจัก
2,000
4-5 เดือนได้บ่ครับ
2 เดือนกว่า
โอ้ลูก2 เดือนนะครับลูก2 เดือนแม่150เนาะครับเนาะ งัวอยู่ไสครับพ่อ
ลูกกระถินอยู่บ้านดงน้อย
งัวอยู่บ้านดงน้อยกาฬสินธุ์อำเภอหยังครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับบ้านดงน้อยกาฬสินธุ์ครับแม่ลูกคมนี่ครับผมนี่ครับเพิ่นเปิดไว้ 82,000 บาทเนาะครับผม อันขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อพ่อนะครับ
086
086
234
234
5190
5190พ่อหยังครับ
พ่อจานวี
พ่อจานวีนะครับอยู่บ้านดงน้อยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 80,000เนาะพ่อเนาะ โทรมาส่ง
คันถือค่ากับตรง
ถือค่ากระทรงครับเป็นว่าโทรมาสอบมาถามมาต่อมาล่องได้
คันบ่ไกลหลาย
บ่ไก่หลายง่วนผูน้อยเนาะครับ2 เดือนครับ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆครับผมผูน้อย2 เดือนกว่าๆครับผม นี่ครับ เอาเบิ่งแม่มันนะครับเบิ่งแม่เอารถ ง่วดูดนมข้าเต่านะครับดูดนมข้าเต่าอยู่ครับ นี่ครับ พ่อจานนะครับพ่อจานอยู่บ้านดงน้อยกาฬสินธุ์ครับผม งัวสูง155บวก160ได้ละครับตัวนี้ครับผม 80,000ครับผมขอบคุณครับพ่อมันหมานครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อไปเมื่อกี้ก็ขออภัยนะครับถ่ายทอดสดอยู่กับตัดครับ อินเทอร์เน็ตทู่แม่โอ้ยยังได้ตัดกี่ไร่ครับกำลังถ่ายทอด stream ได้ เอาเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถึงใจให้แน่เด้อครับผมเป็นกำลังใจ เจ๊กตัวครับมื้อนี้ ตัวเดียวเปิดไปรับอันไหนครับแม่ขาว 65,000โอ้เบิ่งสูงใหญ่อาลาดครับ 65,000ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง160 155บวกได้เนาะ เบิ่งเทียบกับมันพ่อเพิ่นเด้อครับเบิ่งครับ สมไปครับ ท้องว่างเนาะครับ
แยกลูกกับแมวอ่ะ
แยกแม่ลูกออกเด้อครับเพิ่นว่าแยกแม่ลูกออกไปแล้วงัวอยู่ไสครับผม
ใช่ครับ
คลองชัยกาฬสินธุ์นะครับอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อครับ 087 867 0548พ่อหยังครับ พ่อโคมนะครับ ฮะ พ่อคงบ้าน พ่อพมอ๋อพ่อพมคลองชัยกาฬสินธุ์ บ้านตูมอำเภอคลองชัยกาฬสินธุ์เดี๋ยวผมถ่ายเครื่องให้เบิ่งนะครับแม่ลูก แม่โบดครับเพื่อนว่าแยกลูกออกไปแล้วครับ ลูกแดงครับตอนนี้ท้องว่างครับผมแม่ครบเครื่องนะครับครบเครื่อง ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ ประกันตำนี้นะครับแม่ครบเครื่องครับ ปุ่นครับง้อสูงครับง้อสูงตัวนี้155บวกได้ครับผม155บวกได้ครับเอาขอราคาเปิดอีกเทื่อนะครับ เพิ่นว่า ราคาเปิดอีกจักเทื่อนะครับ 65,000ราคาห้องเนาะครับ พอพมนะครับอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมท้องว่างครับตัวนี้ครับผม65,000 บาทราคาห้องครับ ลูกแยกออกไปแล้วเป็นลูกแดงครับ ลูกแดงนี่ครับผม ลูกที่สองขอบคุณครับ เอาโอ้เมื่อกี้หลุดครับผมหลุดก็ขออภัยทุกท่านเนาะครับก็ฝากเข้ามากดติดตามไหมเนาะครับเฮาก็สิถ่ายต่อ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ตลาด บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดนัดโคกระบือที่ใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ตลาดหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นตลาดหนึ่งครับ นี่มาเห็นแม่แดงครับแม่แดงคู่นี้ละเอ้ยตัวนี้หลายปันไดครับผม แดงละหลายปันไดครับ
โอ้ตัวนี้ว่าแม่สาวเปิดไว้อยู่
48แม่สาวไหมเนาะครับ แม่สาวด้วยครับ48บ่ทันสมนะครับนี่ จักปีละครับ2 ปีถ้าผสมนะ ถ้าผสม ถ้าขึ้นนะครับถ้าขึ้น48นะครับง้อแม่สาวครับผม ง้อแม่สาวง้ออยู่ไสครับผม
ว่าอยู่เมืองสวงร้อยเอ็ดครับ
โอ้อยู่เมืองสวงเลย บ้านได้พ่อ
ที่บ้านผำใหญ่ครับ
บ้านผำใหญ่ติโอ้ ผมรู้จักกันกับครูป๋องอยู่หันอยู่สันเด้
ผู้กองนั่นว่า
ครูป๋องอยู่หันอันอยู่ร้านขายของสันเด้ครับโอ้อยู่บ้านผำใหญ่เนาะครับ48ครับผมง้อบ้านผำใหญ่ อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
088
088
686
686
4758ครับ
4758พ่อยังครับ
พอเทพครับ
พ่อเทพนะครับ
ล่องกันได้อยู่ครับรถแข่งกันอยู่
ต่อรองได้ครับประกันตำนี้เนาะพ่อนะ งัวสาวด้วยครับ48ครับบ่ทันมีลูกครับ2 ปีแล้วครับเตรียมผสมอย่างเดียวครับ พ่อเทพบันพำใหญ่ อำเภอเมืองสวงงัวสูง135บวกได้เนาะ135บวกได้ครับผม นี่ครับเมืองสวงไม่ยักตัวพ่อมันนี่ มาสี่เหลือตัวเดียวแล้วนะครับหมานบ่หมานกับเบิ้งเอาครับ งัวคุณภาพงัวหมานอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับมันหมานครับผม ครับ48,000ครับ พันผำอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ48,000เบิ้งครับเทียบกับเพิ่นเบิ้ง ขอบคุณครับเอาไปเดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปครับ ช่วงนี้ห้อยเบิ้งก็ลบแดดแล้วครับ สองคลิปเนาะครับมื้อนี้คลิปแรกอะมันถูกตัดไปครับขึ้นโทรศัพท์เพิ่น ตัดไปครับทู่ตัดไปขี้ไล่ครับ เดี๋ยวผมยังทายให้ หลายตัว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคนหาห้อยแล้วครับห้อยมันก็ ลบแดดเพิ่นฮ้อนกันแล้วแดดมันฮ้อนมื้อนี้ ลบแดดลบแดดเอามาเบิ่งงัวงามครับ จางเบิ่งตลาดไปน้ำเนาะ <coughs> อุ้ยสาวน้อยครับสาวน้อยนี่ครับผมเบิ่งสาวน้อยเด้อนี่ สาวน้อยครบเครื่องครับ แต่ว่าสิหาเจ้าของเพิ่นเห็นบ่สาวน้อยนี่ครับผม ว่าสาวน้อยครับชุดนี้ โอ้ผุนเห็นเจ้าของเพิ่นแล้วครับว่าสาวน้อย <laughs> ว่าสาวน้อย เบิดหนีบ่ครับ
แม่น
โอ้
นั่นขายแล้วอีหัวหลุน
ตัวนั้นขายแล้วหัวหลุนขาย32ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
32 ตัวนี้ อันนั้น32นี่ราคา32
32เหมือนเลย
ตัวนั้นขายเพิ่นแล้ว4,000
ตัวนั้นขายแล้วนะครับ
34,000
34,000ตัวนี้32แต่ว่าตัวนั้นมันนั่นล้วนธรรมชาติบ่ครับล้วนธรรมชาติเนาะครับตัวนี้32,000ครับนี่
แม่นึงนี่แม่นึง
32,000เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง ครบๆน้องงัวน้อยจักเดือนครับมูนี่
ไม่ว่ามันสิ6-7 เดือนนี่
งัว6-7 เดือนนะครับงัว
นี่มันโค้งเป็นละ
สาวน้อยครับ6-7 เดือนครับผม
มันตะเลียง32
6-7 เดือน32 ครับ
ก็ได้ทุกตัวแล้ว
นี่เป็นว่าต่อรองได้สุดโตครับ32,000 บาทครับงัว6-7 เดือนครับผม
นี่แม่นึงนี่
ใส่ครับ43แม่นี่สมไหมครับ
บ่
43เลยครับผม ว่าแม่สาวครับว่าแม่สาวครับผมว่าแม่สาวสูง130ได้ครับนี่43ครับบดครบเครื่องครับตัวนี้ บดครบเครื่องครับ เอาเพิ่นต่อกัน พอมาถามเดาเพิ่นขายดีเลย <laughs> ที่แรกเพิ่นว่างอยู่เพราะผมมาถามแล้วเพิ่นขายดีเลย <laughs> สงสัยสิหาเจ้าของบ่พอ นี่ครับผม32ครับ32ครับงัว6-7 เดือนสูง120ได้ครับงัวมูนี่สูง120เป็นงัวสาวน้อยเนาะครับเป็นงัวสาวน้อยครับงัวบ้านเฮานี่แหละครับงัวสาวน้อย ตัวนี้42,000ครับบดครบเครื่องครับ130ได้ครับเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นให้เนาะว่างัวอยู่ไส 42ครับบดครบเครื่องครับตัวนี้บดครบเครื่อง งัวน้อยครับ
098
เอาขออนุญาตถามเบอร์โทรครับ098
86515
6515
717จ้าตามเบอร์
717 งัวอยู่ไสครับผม
สารคามโหนี่ล่ะ
งัวอยู่สารคามติดต่อผู้ใดครับ
ตามเบอร์เลยเบอร์นี่ล่ะ
แม่หยังครับ
บอกซื้อบอกตามเบอร์
บอกโทรมาหาเบอร์เลยครับ
ช่องหยังนี่ช่องหยัง
Rahu channel ครับผม Rahu channel นี่ครับผมงัว32,000ครับกับ42,000งัวงามเอาผู้ชมเนาะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ตามเบอร์เลยครับผม ซ้ำอีกจักเทือนะครับเบอร์ซ้ำอีกจักเทือนะ
098
098
6515
ครับ
717จ้ะ
717ครับผมขอบคุณครับว่าอยู่สารคามครับโทรมาเลยครับ สาวน้อยผู้ใดหาอยู่ เอาคุ้มครับไม่ได้เห็นสาวน้อยงามครับ เอาไปเบิ่งเล่จักหน่อยเนาะเห็นพ่อเพิ่นหิวเล่มา เห็นพ่อเพิ่นหิวเล่มา พ่ออะไรบันไดครับเล่ตัวนี้35,000เล่ ว่าจักปีละบุครับนี่ ตี35,000ครับงัวผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดเนื้อเนาะพ่อเนาะไปเฮ็ดเนื้อเอาไปเลี้ยงขุนเนาะพ่อเนาะ โอ้มันท้องตัวนี่โอ้ยลืมสังเกต ท้อง7-8 เดือนแล้วครับโอ้ลืมเบิ่งครับลืมเบิ่งขออภัยครับ งัวท้องงัวสาว งัวแม่เด้อครับท้องครับเปิด35,000เนาะพ่อเนาะงัวอยู่ไสครับ บ้านไหนก็ บ้านหันสารคามนี่เนาะครับเล่ครับเล่ขอเบอร์ติดต่อพ่อเนี่ยได้ปะ083 147 9919พ่อหยังครับ พ่อดีบรรหันสารคาม บรรหันเฮานี่แหละเนาะครับลูกที่เท่าใดล่ะครับพ่อ โอ้ลูกสี่ล่ะนะครับแต่ว่าท้องครับนี่ถ้าเล่ผมก็ลืมสังเกตขออภัยพ่อวันนี้หลี35,000ครับ8 เดือนแล้วครับเล่ถ่ายกินน่องรถครับ งัวโค้งสร้างดีนะครับโค้งสร้างดีโค้งสร้างได้ลูกสี่ล่ะครับพ่อเพิ่นว่า ลูกสี่ล่ะครับนี่ครับงัวแม่ครับ ชาโลเล่ครับชาโลเล่ งัวก็มีอายุเนาะแต่ว่าจ่ายลูกครับ ลูกสี่ล่ะครับจ่ายลูกครับ ผสมเล่บ่พ่อ ผสมเล่ครับผสมเล่นี่ครับผมเอา ลองเบิ่งนะครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง ซอยเพิ่นเนาะซอยเกษตรกรเขาเห็นเกษตรกรมันมาขายก็อยากทายซอยเพิ่นเนาะครับให้เพิ่นได้มีโอกาส เข้าถึงตลาดออนไลน์เนาะครับเนาะก็ซอยเห็นเพิ่นมาขายหลายบันไดบุครับว่าตัวนี้คู่นี่
แม่ลูกเนี่ย
แม่นครับ
42,000
42,000แม่ลูกลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกที่สาม
ลูกที่สามลูกยังครับพ่อ
สีแดง
ลูกผู้สีแดงคมบ้านเท่านี้เนาะครับ คมหลอดหรือคมโตครับ คมโตคมโตครับ คมโตนะครับ42,000ครับผมงัวอยู่ไสพ่อ
เจ็ดตัวเนี่ย
โอ้จตุรพักษ์พิมาน101นี่เนาะครับผม บ้านไหนพ่อ
กลาง
มันโคกกลางนะครับจตุครับขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
085
085
747
747
6383
6383พ่อยังครับ
พอผันพอผัน
พ่อผานบันโคกกลางอำเภอจตุรพักษ์พิมาน101นะครับ ลูกโคมโตครับ42,000นะพ่อเนาะ มายังโตพ่อ มายังโตมือนี่
มาหลายอยู่10พุ่นละ
เหลืออยู่คู่เดียวแล้วปอดมานบ่มานขึ้นเบิ่งเอาครับงัวเพิ่นสิงามซ้ำใด
ราคาถึงเนาะ
42,000เพิ่นว่าราคาถึงเนาะเพิ่นว่า ต่อได้42,000ต่อได้นะครับกินนมข้าวเต้าครับ งัวอยู่บ้านโคกกลางครับมาเป็น10ครับเหลือคู่เดียวครับเดี๋ยวผมถ่ายลูกให้เบิ่งหาทางเขาบ่ได้งัวสิเตะข้อ42,000นี่ครับลูกเย็กเดือนแล้วครับ ลูกผู้2 เดือนนะครับ นี่ครับผม42,000ครับว่าอยู่บ้านโคกกลางครับ อำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับลูกมันเด้อครับนำเมียครับ42,000 บาทครับลูกกับเมีย เอาโทษติดต่อพอเป็นเบิ่งเด้อครับหลังจบไป Live สดจะเข้ามาชมอีกจักรอบได้ครับผม จัก3 รอบก็ได้ครับจังไดก็ฝากกด ถูกใจให้เป็นกำลังใจแน่เด้อครับกดติดตามให้กสิมาทายงัวจังซี่ล่ะครับผมก็เป็นกำลังใจ กดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับกดฟรีครับ ขอบคุณครับพ่อหมานคักแล้วมื้อนี้โพดแล้ว <laughs> พ่อได้กินพ่อเพิ่นมา <laughs> พ่อมาน้ำกันมาครับ พ่อมาน้ำกัน คนบ้านเดียวกันผมก็อยู่ตลาดล่ะครับร้านสวัสดี20นั่นล่ะครับ อยู่ตลาดตรงข้ามเชียงเหนือล่ะครับ ตัวไหนพ่อ จะตูบ่พ่อ ว่าจะตูบ่ครับ ว่ามาใส่ครับ
มันจะย่างตลาด
โอ้ย่างตลาดกาฬสินธุ์ ย่างตลาดกาฬสินธุ์นะครับบ้านไหนพ่อ
บ้านนักงานตำบลหนองอีเทา
ตำบลหนองอีเถาเนาะครับ ว่าอยู่ย่างตลาดครับว่า130บ่พ่อตัวนี้ ได้เนาะว่าทองบ่ครับ
เพราะว่าซื้อมาเนาะแต่เพราะว่าเขาซื้อมาแล้วเราว่าแต่ว่าซื้อมา
เขาว่าสมแล้วเนาะครับเนาะพ่อเป็นว่าสมมาแล้วเด้อ ราคาห้องอีกจักเทื่อได้พ่อ
อ๋อว่า33
33งัวสูง130เนาะครับงัวแดงให้ลูกตอนนี้ก็ เพิ่นว่าสมมาแล้วเนาะพ่อเนาะเพิ่นว่าสมมาแล้วอยู่ เพิ่นว่าสมมาแล้วขอเบอร์ติดต่อพ่อหนะครับ
062
062
158
158
5811
5811พ่อหยังครับ
ก็ทุกกัน
พ่อสุบรรณเนาะ อยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่า130จักปีแล้วผู้พ่อว่าตัวนี้ ว่า5 ปีนะครับเนาะนี่เบิ่งเครื่องครับเบิ่งเครื่องเบิ่งขา เพิ่นว่า5 ปีแล้วเด้อครับ พอมีตำหนิเนาะพ่อเนาะ ว่า5 ปีไม่มีตำหนิเด้อครับ นี่ครับผม42,000 บาทครับ โอ้ยพ่อสุบรรณยางตลาดกาฬสินธุ์ ขอบคุณครับพ่อมาจากโตมันนี่
มาหาตัว
มาหาหมาน
ขายที่เดี๋ยวตัวนี้
นี่มาตรฐาน <laughs> ขอบคุณครับ ไปไล่แล้วไปไล่แล้ว เอา ไปเบิ่งตลาดไหว้แล้วครับไว้ก็ไม่เชื่อเหมือนคนแล้ว <laughs> เบิ่งครับไปยังรวดเร็วอีหลีครับมันก็ 3 โมงแล้วโอ้ตลาดวายครับถ้าผู้ใดถามเพิ่นก็มีคนถามเนาะครับว่าตลาดงัวนี่ย่างจักโมงสิเหมาะสมเนาะครับกะ มาย่างประมาณ7 โมงอะครับสิเหมาะสมครับ7 โมงงัวก็เข้ามาเต็มสนามแล้วครับมาเช้าหลายก็บ่เห็นครับมันบ่เห็นตำหนิครับมันมืด <laughs> มาเบิ่งจัก7 โมงล่ะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับผมไปเห็นฝูงพุ่นก็งามครับฝูงพุ่นงามแม่ลูกครับ แม่ลูก โอ้มื้อนี้ควายเพิ่นเก็บกลับบ้านหมดแล้วครับไปไวมาไว นี่ครับเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเนาะ เดี๋ยวหาเจ้าของเพิ่นเข้าห่มนะครับยามนี่เพิ่นก็หาเจ้าของยากอยู่ ครับฝากกดไลค์เนาะครับกดไลค์กดถูกใจนะครับกดฟรีครับช่อง Rahu Channel ครับผมเป็นกำลังใจทายงัว <coughs> นี่สิเห็นเจ้าของเพิ่นบ่เด้อ
เห็นอะไรเจ้าของ
โอ้ดีครับผม <laughs> หมดนี่บ่ครับ
แมนเบิด
งัวสาวน้อยเนาะครับเนาะนี่งัวสาวน้อยนี่ครับที่อยากเห็นเนาะครับเนาะ
แมนว่าสาวน้อยแมน แมน แมน45,000
45,000หมดเลยจักตัวครับ 1 2 3
บ่ได้สองตัว
โอ้2ตัวนี่45,000 2ตัวหลังละครับ
สองตัวนั่นหัวปูน50,000
อ๋อนี่45,000งัวผู้50,000งัวผู้ลูกหยังครับ
หัวปู
งัวผู้บามันนะครับบามัน
นี่
ตัวไส้นี่
ตัวละ25,000นี่
ตัวละ25,000คู่นี่ 50,000นะครับผมงัวผู้ครับ
แมนแมนกูนี่ 50,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ลูกหยังครับผม
ลูกสี่ไว้ตัวหนึ่ง
ลูกซีไวตัวนี้
ตัวนี้ลูก
โอ้ตัวไล่นี่ลูกซีไวครับไล่นี่ลูกซีไว
แมนอันนั้นบ่จักพอมัน
ตัวนี้โค้มโตมากเนาะ
แมน
งัวแม่สาวนี่เท่าไหร่ครับ
แม่สาว45,000
45,000เนาะครับผม
นี่ตัวนี้กับตัวเนี้ย
45,000 2 ตัวนี้นะครับ
ป่านนี้กันตัวนั้นกับตัวนั้น47,000
45,000คู่นั่น47,000บ่ครับหรือตัวละ
แมนนี่บ่คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง47,000งัวจักปีครับมูนั่น
แมน งัวนี่คู่นี่ งัวปีกว่า
โอ้นี่เด้อครับงัวปีกัว
วันถึง2 ปีครับ
บ่ทันถึง2 ปีงัวอยู่ไสครับผม
งัวอยู่นี่ละบ้านหนองยืนพี่มา
นี่งัว แม่ขาวสาวน้อยครับสาวน้อยอู้นี่ครับ
คู่นี่ 45,000กัน
คู่นี้45,000ครับผมงัวสาวน้อยครับสูง100บ่ทันพอ130ดอกครับ
แมน แมน แมนนี่
นี่ครับงัวบ่ทันพอปีเนาะ
แมน
งัวบ่ทันพอปี
ปีกว่าอยู่หรอกปีกว่าอยู่
ปีกัวอยู่เด้อครับปีกัวอยู่ครับงัวสาวน้อยครับผู้ใดถามหาสาวน้อยเนาะครับ
แมน
ขออนุญาต
45,000นี่ได้สองตัวดิวันตัวเดียวดิ
โอ้ 45,000ได้2ตัวเด้อครับผมพี่เบิ้งโอ้45,000ได้2ตัวครับผม คุณครับ45,000 บาท2ตัวครับงัวปีกัวครับผม นี่ครับผมงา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 ม งัวแม่หมดงัวแม่ครับงัวแม่บ่แม่นแม่หมดเพิ่นสิว่าแม่หมดสิเป็นผู้ครับ เบิ่งครับ
ตัวนี้21
ตัว
อันนี้
อันนี้42,000เนาะ
เนี่ยคู่เนี่ย42,000
คู่นี่42,000เลยครับแดงนี้
ไอ้แดงก็โบดนี่
กับโบสนี่
แม่น42,000
42,000ครับผมราคาเพิ่นเปิดมีทั้งแยกมีทั้งยกฝูงนี่ของเพิ่น1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครับมีทั้งแยกทั้งยกงัวอยู่ไสครับพ่อ
8 ตัว งัวอยู่บ้านหนองตื้นนี่ที่ไรเกษตร
บ้านหนองตืนวิไลเกษตรเนาะครับอำเภอเมืองเนาะ
แมนอำเภอเมืองสารคาม
มหาสารคามเฮานี่เนาะครับเพิ่นมี8ตัวรักภักดีฟาร์มเนาะครับขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อนะครับผม
รักภักดีฟาร์ม 08
0 8 6
6 8
8
5 5 5
5 5 5
3 2 8
3 2 8รักภักดีฟาร์มเนาะครับ
อเนก แมนอเนกพ่อแย่อเนก
พ่ออเนกนะครับรักภักดีฟาร์มโอ้พ่อเพิ่นใจดีครับเป็นตาต่อได้อยู่
ไปได้ ต่อได้ต่อได้
โทรมาครับสี่ยกสี่แยก8ตัวนี่เพิ่นมีหลายราคา
แมนแมน ถึง 100 กิโลส่งฟรี
งัว ไม่ถึง100 กิโลส่งฟรีตำหนิบ่มีคัดมาแล้ว
บ่มีตำหนิบ่มี
งัวฟาร์มเองหรืองัวน้ำเขาครับพ่อ
มันงัวหมูนี่ งัวซื้อมาขายไปแต่งัวฟาร์มอีหลีมีแต่งัวเลือดร้อย
ซื้อมาขายไป นี่งัวฟาร์มเลือดลอยโอ้ยเขา
มักเลือดร้อยไปเอาเลือดร้อยก็ได้
ขออนุญาตเขามีหลายตัวบ่พ่ออยู่ฟาร์ม
หลาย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 
ไปเล่นฟาร์มจักมือให้ไปเนี่ยเด้อ
ไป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 รอดรอดไปรอดยินดียินดี
อเนกฟาร์มเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นจักมือเมื่อใดว่างสิโทรหาพ่อเพิ่นไปเล่นฟาร์มเพิ่นจักมืออยู่
แม่นแม่น ลาเมื่อนั่นละ
ครับผม
มาบอกแล้วก็ไปรอดไปท้ายไปเบิ้ง
อยู่วิไลเกษตรสิเขาไปยามเพิ่นอยู่ดอก งัวเพิ่นหลายอารมณ์เพิ่นก็ดี
หลายหลายหลาย นี่ตัวงาม
เอาคู่ขาวนี่หลายปานใดก็ครับ
45,000
45,000คู่ขาวนะครับโอ้งามถือใจผม 45,000คู่โบด กับคู่นี่42,000ครับนี่คู่นี่42,000ครับ โทรสอบถามเพิ่นได้ครับ8ตัวตะกะน้อยฟังนั่นน้อยแล้วครับน้อยสาวน้อยทั้งนั้นครับสาวน้อยหมดเลย นี่ลูกซีวายครับตัวนั้นลูกซีวายครับออกดังครับซีวาย 50,000ครับงัวผูครับ นี่
ขายอีหลีกับ48,000คู่ปูเนี่ย
นี่คู่ผู48,000ก็ได้ครับ คู่ผูแดงครับเบิ้งเม็ดสีแดงจึงครึ่งครับผมอยู่อเนกฟาร์มครับวิไลเกษตรจังหวัดมหาสารคามเนาะครับผม เพิ่นอารมณ์ดีครับพ่อเพิ่นอารมณ์ดีอยากไปยามเพิ่นจักมืออยู่ขออนุญาตเด้อพ่อจักมือเนี่ยเด้อ
ไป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 ยินดียินดีหรอยินดี
เมื่อใดเพิ่นว่างสิโทรสอบถาม
ทายงัวงามให้คนเบิ่ง
ครับผมเลือดร้อยที่พ่ออยู่หั่น
แม่นงัวเลือดร้อยงัวนั่นมันเป็นจังไดไปเบิ่ง
โอ้สิไป ขอความรู้เพิ่นให้ คนเบิ่งเนาะครับตอนนี้ผู้เลี้ยงงัวไหมขอบคุณครับพ่อ
จ้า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 
มันหมานครับ เอานี่ครับผม คู่นี่48,000เพิ่นมาเน็ตๆเลยเน็ตๆได้กัน48,000พ่ออเนกฟาร์มเนาะครับอยู่ นี่ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดครับเพิ่นอารมณ์ดีใจดีครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเขาก็ได้2คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดไลค์ฟรีครับกดติดตามฟรีครับเขาก็สิมาถ่ายช่องงัวจังซี่ล่ะครับก็บอกราคางัวอัปเดตราคางัวนะครับ ตอนนี้เกษตรกรเขากับบ่สามารถหลายท่านกับบ่สามารถมาย่างได้เนาะมันอันตรายอยู่ครับเขาก็เป็นสื่อกลางให้นะครับก็ มีกลุ่มนะครับกลุ่ม ตลาดนัดโคกระบือออนไลน์อีสานกลางกับ Rahu Channel เนาะครับก็เป็นกลุ่ม Facebook เนาะครับเข้าไปเป็นสื่อกลางซื้อขายแลกเปลี่ยนกับฝากไว้นำเนาะครับเนาะ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ทางช่องก็ขอเป็นสื่อกลาง ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนาะครับเนาะในการถ่ายทอดราคาแล้วก็ในการ บอกกล่าวในการเป็นสื่อกลางก็ฝากได้ครับฟาร์มใดสนใจติดต่อมาอยากให้ถ่ายเนาะครับก็เข้าไปถ่ายให้ได้ครับผม ถ่ายฟรีครับถ่ายฟรีร้อยเอ็ดสารคามถ่ายให้ฟรีหมดครับผู้ใดอยากถ่ายเนาะครับผม ถ่ายฟรีโปรโมทให้นะครับเขาโปรโมทให้โปรโมทให้ยอด ไลค์ยอดติดตามก็โปรโมทให้ครับก็ฝากติดตามกด ฝากถูกใจและฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ